วันจันทร์ แม่ซื้อโดนัทมาให้เต็มโต๊ะ ซูโม่ตื่นตาตื่นใจ กินไปหลายชิ้นจนเลอะไปหมด แม่บอกว่าอย่ากินเยอะนะลูก เดี๋ยวจะไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ซูโม่ไม่ฟัง กินเยอะจนพุงกาง วันอังคาร ซูโม่ยังแอบเอาโดนัทที่เหลือไปกินที่โรงเรียน เขากินเพลินจนเพื่อนๆ ทักว่า นี่ซูโม่ นายชอบกินโดนัทขนาดนั้นเลยหรอ กินมากไปเดี๋ยวหัวนายเป็นโดนัทหรอก ฮ่าฮ่า วันพุธ ซูโม่ส่องกระจกตอนเช้า แล้วตกใจสุดขีด เพราะหัวของเขาเริ่มมีรูตรงกลางเล็กๆ คล้ายโดนัท เขาพยายามใส่หมวกไปโรงเรียนเพื่อปิด แต่เพื่อนๆ ก็ยังสังเกตเห็น วันพฤหัสบดี หัวซูโม่กลายเป็นโดนัทแบบเต็มๆ เพื่อนทั้งห้องหัวเราะกันเสียงดัง ฮ่าฮ่า หัวนายเป็นโดนัทจริงๆ ด้วย วันศุกร์ แม่เห็นเข้าก็ตกใจ รีบพาไปหาหมอ หมอบอกว่านี่คือผลจากการกินของหวานมากเกินไป หัวเลยเปลี่ยนไปแบบนี้ ถ้าอยากหายต้องเลิกกินโดนัท แล้วหันมากินผักผลไม้แทน เด็กๆ ช่วยซูโม่ด้วยนะ ด้วยการกดติดตาม 1 2 3 กดหรือยังเอ่ย เด็กๆ คิดว่าหัวซูโม่จะหายเป็นโดนัทไหมครับ ช่วยคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะ